สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโครงสร้างสุดสัปดาห์ของ MotoGP กัน คือมันดูซับซ้อนนิดหน่อย แต่พอเข้าใจแล้วจะเห็นเลยว่า เออ ทุกนาทีในสนามนี่มันสำคัญจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ซ้อมวันแรกเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเราได้ดูภาพรวมจากห้องควบคุมเลย
แล้วก็มีองค์กรอย่าง FIM DORNA IRTA คอยดูแลอยู่เบื้องหลัง แต่ในสนามจริง ๆ เนี่ย บทบาทสำคัญก็ตกอยู่กับคณะกรรมการ หรือสจวตที่ต้องคอยตัดสิน
ต้องสร้างสมดุลระหว่างความปลอดภัยกับความยุติธรรม ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจรูปแบบปัจจุบัน โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงใหญ่ปี 2023 นะครับ ว่ามันส่งผลยังไง ให้แต่ละวันมันเข้มข้นขึ้น
ค่ะ เขาพยายามทำให้ทุกวันมีเรื่องให้ลุ้น
งั้นเริ่มที่ภาพรวม 3 วันเลย ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ที่เริ่มใช้ปี 2023 มันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ เลยคือเหมือนเขาพยายามกำจัดช่วงที่อาจจะดูน่าเบื่อไปนิดในอดีตทำให้ทุก session มีความหมายต้องติดตามกันตลอด
โอเค งั้นวันศุกร์เริ่มที่ Free Practice 1 หรือ FP1 ก่อน 45 นาทีแรก อันนี้ยังเหมือนเดิมไหมครับ คือเก็บข้อมูลพื้นฐาน
ก็ยังเน้นเก็บข้อมูลค่ะ เรื่อง setup เบื้องต้น สภาพสนาม ยาง
แต่
แต่ที่สำคัญมาก ๆ ของวันศุกร์จริง ๆ คือช่วง practice หรือ PR ค่ะ 60 นาทีเต็ม
อ๋อ อันนี้ที่สำคัญ
ค่ะ เพราะนี่เป็นช่วงเดียวเลยที่เวลาต่อรอบจะถูกใช้คัด 10 คนแรก เข้าไปรอใน Q2 อัตโนมัติเลย
โห แปลว่าช่วงท้ายๆของ PR นี่คือแบบว่ากดดันสุดๆ เลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนเป็น qualify ย่อย ๆ เลย ใครพลาด top 10 นี่คือต้องไปเหนื่อยต่อวันเสาร์ใน Q1
ต้องไปลุ้นใน Q1 เอา
ค่ะ การให้เวลา 60 นาทีก็เพื่อให้ทีมได้ลองยาง ลอง setting ต่างๆ แล้วก็ยังมีเวลาพอสำหรับช่วงท้าย ที่จะมาไล่ทำเวลาเร็วสุดหรือ time attack กันจริง ๆ
เข้าใจแล้วครับอ่ะพอมาถึงวันเสาร์ก็มี Free Practice 2 อีก 30 นาที
FP2 อันนี้จะเน้นปรับจูนครั้งสุดท้าย อาจจะซ้อม race pace เตรียมสำหรับ Qualify ไม่ได้นับเวลารวมแล้วค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาสำคัญ Qualifying ที่แบ่งเป็น Q1 กับ Q2
ใช่ค่ะ Q1 15 นาทีสำหรับนักแข่งที่หลุดออกมาจาก top 10 ในรอบ PR ต้องมาแย่งกันเอา 2 ที่ที่ดีที่สุด
เพื่อไปรวมกับ 10 คนที่รออยู่ใน Q2
ถูกต้องค่ะ แล้ว Q2 อีก 15 นาทีก็คือ 12 คนที่เร็วสุดมาชิงตำแหน่ง pole position กัน
ซึ่งผลจาก Q2 เนี่ยสำคัญมาก เพราะใช้จัด Grid Start ทั้ง
ทั้ง Sprint Race ตอนบ่ายวันเสาร์แล้วก็ Grand Prix Race วันอาทิตย์เลยค่ะ grid เดียวใช้ 2 race
โอ้โห สำคัญคูณ 2 เลยทีนี้
เพิ่มความสำคัญให้ Q2 มากขึ้นไปอีกค่ะ
แล้วก็มาถึงไฮไลท์ใหม่ของวันเสาร์ก็คือ Sprint Race
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นของใหม่ที่เพิ่มมาปี 2023 สร้างความตื่นเต้นแล้วก็ความคิดเห็นต่างๆ เยอะเหมือนกัน
มันเป็นยังไงนะครับ Sprint Race
ก็คือแข่งกันระยะทางประมาณครึ่งหนึ่งของ race หลักวันอาทิตย์ค่ะ มีคะแนนให้ด้วยสำหรับ 9 อันดับแรกตั้งแต่ 12 แต้มลดลงไปถึง 1 แต้ม
มีคะแนนแยกต่างหากเลย
ค่ะ แล้วผลของ Sprint Race เนี่ยไม่ได้มีผลต่อ grid start วันอาทิตย์นะคะ grid วันอาทิตย์ก็ยังใช้ผลจาก Q2 เหมือนเดิม
อ๋อ แต่มันก็เปลี่ยนอะไรหลายอย่างใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่เพิ่ม race สั้น
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ race ย่อส่วน แต่มันเปลี่ยนสมการเรื่อง risk reward หรือความเสี่ยงกับผลตอบแทน
ๆ หมายความว่าไงคะ
คือนักแข่งกับทีมต้องตัดสินใจหนักขึ้น ว่าจะเสี่ยงบวกใน sprint เพื่อเก็บแต้มเพิ่มไหม หรือจะเล่น safe ๆหน่อยเพื่อเก็บแรงเก็บรถไว้สำหรับ race หลักวันอาทิตย์ที่มีคะแนนเยอะกว่า
เออ จริงด้วย โดยเฉพาะพวกที่ลุ้นแชมป์
ใช่ค่ะ จะยอมเสี่ยงล้มใน sprint เพื่อ 12 แต้ม หรือจะเน้น 25 แต้มวันอาทิตย์ แล้วเรื่องโมเมนตัมอีกล่ะคะ ชนะ sprint มาก็มั่นใจ แต่ถ้าพลาดล้มอาจจะเสียทั้งแต้ม เสียทั้งความมั่นใจก่อน race ใหญ่
เพิ่มมิติทางจิตวิทยาเข้าไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
มากเลยค่ะ ทำให้การวางแผนการลุ้นแชมป์มันซับซ้อนขึ้น
โอเค แล้ววันอาทิตย์ล่ะครับ ก็มี warm up ตอนเช้า
ค่ะ warm up สั้นๆ 10 นาที เช็คระบบครั้งสุดท้ายจริง
แล้วช่วงบ่ายก็คือ Grand Prix Race
ๆ ใช่ค่ะ นี่คือการแข่งขันหลักของสุดสัปดาห์ ระยะทางเต็มตามกำหนด คะแนนสะสมก้อนใหญ่สุด 25 แต้มสำหรับผู้ชนะ ลดหลั่นไปถึงอันดับ 15 ได้ 1 แต้ม
อันนี้คือวัดกันทั้งความเร็ว กลยุทธ์ การจัดการทุกอย่างเลย
ถูกต้องค่ะ การจัดการยาง เชื้อเพลิง จิตใจ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ
ซึ่งคะแนนจากทั้ง 2 race ทั้ง Sprint และ GP ก็จะรวมกันเพื่อตัดสินแชมป์โลก ทั้งประเภทนักแข่ง ทีมผู้ผลิต แล้วก็ทีม
ค่ะ การมี2 race ให้เก็บคะแนนแบบนี้มันก็ให้รางวัลกับความสม่ำเสมอตลอดทั้งสุดสัปดาห์ แล้วก็เปิดโอกาสให้คนที่อาจจะพลาดใน race หลัก ยังพอมีแต้มจาก sprint มาช่วย หรือคนที่ทำได้ดีทั้ง2วันก็จะได้เปรียบไปเลย
มันทำให้การไล่คะแนนดูมีโอกาสมากขึ้นด้วยไหมครับ
ก็มีส่วนค่ะ สังเกตว่าการกระจายแต้ม sprint มันจะแคบกว่า 12-1 เทียบกับ GP 25-1 มันก็อาจจะทำให้คะแนนช่วงกลางๆ ตารางขยับเข้าใกล้กันมากขึ้น เข้มข้นขึ้น
แน่นอนว่าแข่งกันดุเดือดขนาดนี้ เรื่องกฎกติกาการลงโทษก็ต้องเข้มงวด ที่เห็นบ่อยๆ ก็ track limits ขับออกนอกเส้น
ตั้งแต่ตักเตือน warning ไปจนถึง long lap penalty ที่ต้องขี่เข้าช่องทางพิเศษเสียเวลาไปหลายวินาที หรือ ride through คือขับผ่าน pit lane ไปเลย หนักสุดก็ disqualification ตัดสิทธิ์ไป
กระบวนการตัดสินพวกนี้ซับซ้อนไหมครับ เวลาเกิดเหตุชนกัน
ซับซ้อนและต้องรอบคอบมากค่ะ สจวตเขาจะรวบรวมหลักฐานทุกอย่างเลย ทั้งภาพจากกล้องหลาย ๆ มุม ข้อมูลจากรถหรือ telemetry แล้วก็มาวิเคราะห์อย่างละเอียดว่าเป็นอุบัติเหตุทั่วไปของการแข่งขัน racing incident หรือเป็นการขับที่ประมาทขาดความรับผิดชอบจริงๆ
ต้องดูที่หลักฐานเป็นหลัก
ใช่ค่ะ ยึดตามหลักฐานไม่ใช่ตามความรู้สึกหรือความดังของนักแข่ง เพื่อให้มันยุติธรรมที่สุด
สรุปแล้วรูปแบบปัจจุบันของ MotoGP นี่คือ เขาจงใจออกแบบมาให้เรามีเรื่องให้ติดตามให้ตื่นเต้นได้ทุกวันเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะ Sprint Race เนี่ยถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญเลยที่เพิ่มมิติทั้งเรื่องกลยุทธ์และจิตวิทยาเข้ามา
งั้นกฎกติกาทำตามก็ไม่ใช่แค่ข้อจำกัด แต่เป็นกรอบที่ทำให้การแข่งขันมันยังคงดุเดือด แต่ก็ปลอดภัยและยุติธรรม
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญของ MotoGP เลย คือความสมดุลระหว่างความมัน ความปลอดภัยและความเป็นธรรมค่ะ
น่าสนใจมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ สุดท้ายนี้อาจจะทิ้งท้ายให้คิดกันนิดนึงว่า การที่มีคะแนนให้เก็บตั้งแต่วันเสาร์ใน Sprint Race เนี่ย มันเปลี่ยนวิธีที่นักแข่งประเมินความเสี่ยงก่อนที่จะลงแข่ง Grand Prix Race ในวันอาทิตย์มากน้อยแค่ไหนกันนะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ